สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ก็มาตลาดลานดอกจานคือเก่า มาเบิ่งสินค้าพื้นบ้านหลายหลากเนาะพี่น้อง มีจักจั่น มีมันฝั่งโขง หลายๆ อย่างเนาะครับ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ คนยังบ่หลาย แม่ค้าก็หลายเต็มคือเก่าพี่น้อง ช่วงสายๆ ก็สิมีคุณลูกค้าเข้ามาเนาะครับผม <laughs> คุณนะ ของฝากจากฝั่งซ้ายพี่น้อง โอ้ย เบิ่งเต้นบิ๊กๆ อันนี้เป็นเขียดใหญ่ เขียดอีโม่ เขียดขาคำก็มี เขียดอีโม่ เขียดขาคำ เป็นดงเด้งดงเด้ง ไข่มดแดง ของสูง แม่ค้างามพิเศษเลย ร้านนี้งาม ทางเข้า ร้านแรก พระเจ้าตากมาฮอดนี่
คนสวยขายนี่นะ
คนสวยขายงาม เว้าม่วน ยิ้มแย้มแจ่มใส เว้านัวหัวม่วน มีเขตนี้มีเราผู้เดียวยิ้มเก่งพี่น้อง ยิ้มเก่งผู้เดียว <laughs> ยิ้มงามผู้เดียว เว้าก่อนยิ้ม เว้าก่อนยิ้ม
เขียดเด้อจ้า ไข่มดแดงเลยค่ะ
เว้าก่อนยิ้ม ลูกค้ากำลังเข้ามา
100 จ้า ลดได้ 80
นั่นเห็นบ่ ลดพร้อม ลูกค้ายังบ่ถามลดแล้วพี่น้อง ยังบ่ถามเลยลดแล้ว <laughs> ข้าวจี่ก็แซ่บ นุ่มเด้อครับ ข้าวจี่นุ่ม ข้าวใหม่ นุ่ม ส่วนมากคนมักเบิ่งแม่ค้าแหล้ว บ่ได้เบิ่งแนวกินดอก มักเบิ่งแม่ค้า
นี่ล่ะ กินนัวๆ เด้อ
มักเบิ่งแม่ค้า นางเอกประจำช่อง เป็นนางเอกประจำช่อง
เขียดน้อย เขียดกระซ้ำค่ะ
เขียดโม่ เขียดขาคำ เหมือนหมอลำพากันม่วน
เขียดคำขา เขียดคำ
ที่ผมยืนใกล้ได้ยินเจ้า เพราะลาวงามพี่น้อง มาใกล้ลาวอบอุ่นดี ลาวเป็นคนเว้าม่วน
เพราะว่ามีเต๋าค่ะ
<laughs> ยอมแพ้ <laughs> ยิ้มแย้มแจ่มใส สดใสพี่น้อง นี่ไข่มดแดงของหายาก ใหม่ๆ เลยนะครับ ใหม่ๆ เลย
ใหม่ค่ะ
ใหม่สดยังใสอ่องตองอยู่ครับผม
ใสอ่องตอง
ใหม่คือคนค่ะ
คือคน <laughs> คือคน
คนขายกับใหม่
ครับผม
จ้า ไข่มดแดงด้วยจ้า
ใหม่ทุกวัน เขียดโม่ด้วยค่ะเด้อ กล่องละ 100 จ้ะแม่
นั่นยังบ่ได้ย่างหลายเนาะ
ใช่ อันนี้มันมีกล่องละ 50
หลายอีหลีเด้
คนขายกับใหม่ค่ะ ใหม่
เออ ใหม่ซุแนว
ใหม่ทุกวัน
ใหม่สดทุกวัน
เอาใส่เกลือนัวๆ ให้แล้วแน่
มีผู้สาวส่ำน้อย อันนี้เป็นมันแก้วฝั่งโขง รสนุ่ม หวาน เนื้อสีม่วงกับเนื้อสีขาว อันนี้สาวจากฝั่งลาวพี่น้อง อันนี้สลัดกรอบ ถุงละ 20 บาท สาวน้อย ค้าขายเป็นตาน้อย มื้อนี้ไปไสเบิ่งผู้เดียวนี่ล่ะ ลูกค้าเบิ่งผู้เดียวนี่ล่ะ
มีผู้เดียวบ่
ได้หลายเนาะ ร้อยหนึ่งเนาะ เริ่มหลายแล้ว
ได้โลปลายเนาะ
หลายก็เบิดบ้านไปหาให้ค่ะ
บ่ อันกองหนึ่งมันหลายไหม
โอ้ กองมันกองใหญ่ กอง
ได้กองใหญ่
ช่วงนี้ดวงมันกำลังมา ขายของก็ดี กำลังดี
กำลังดี
กำลังสิถืกด่า
<laughs> กำลังถืกด่า
ขายรถแรง
เป็นหยังคือสิด่า
บ่แม่น แม่มันด่า
โอ้ แม่มัน <laughs> คนใดแม่เจ้าคนใด
ฮะ
คนใดแม่เจ้าคนใด
แม่ไม่ได้มานะ
แม่เสียเด้อ แม่หนูน่ะ
บ่ เพิ่นไปสวรรค์ ไปสวรรค์แล้ว
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวแล้ว อันนี้ปลาแห้ง
เมือบ้านแล้ว เมือบ้านไหน
ปลาแห้ง ปลาแห้ง
ย่างก็บ่ได้เมือ
เห็ดแห้ง อันนี้มะขาม ปลาแก้วก็มี มีหลายอย่าง อันนี้หวายครับ หวาย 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 หน่อหวาย เบิ่งพ่อค้ารูปหล่อพี้พี่น้อง อย่าเบิ่งผู้อื่น เบิ่งพ่อค้ารูปหล่อพี้ ผู้ชายขายของเป็นเนาะ เฮ็ดเป็นเนาะพ่อ เฮ็ด <laughs> ปลารสพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ทอดข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะ ฮ้อนๆ แม่น แซ่บๆ เจ้าขายจั่งใดนะ
มัดละ 100
มัดละ 100 ต้องมาซื้อเจ้ เพิ่นสิเพิ่นลดให้อยู่ <laughs> ผมซื้อประจำอยู่นำเจ้เด้อ เจ้บ่มานะ เจ้บ่ใช่ไหม บ่มาบ่
มันเฮ็ดปลา
อ๋อ เฮ็ดปลา อ๋อ
มาเปลี่ยนอยู่ เพิ่นว่าสิเอาเมืออยู่
อ๋อ ครับผม
แต่มาบ่เข้ามาจ้ะ
ปลาบ้านเฮา ทอดได้แซ่บๆ อยู่
ผมมักย่าง
มักย่างบ่ จั่งหอมเนาะ
หอม ย่างมันอยากซื้อน้ำมัน ผมมักคือว่านะ
ขายดีซุมื้อ กลับบ้านก่อนหมู่ซุมื้อ ไส้กรอกน้อยๆ รสชาติดี น้ำจิ้มแซ่บเลยนะพี่น้อง ร้านดอกจานมีเจ้าเดียว ร้านดอกจานมีเจ้าเดียวเท่านั้น กลับบ้านก่อนหมู่ เบิดก่อนหมู่ซุมื้อ ขอบคุณเพื่อนๆ เด้อที่เข้ามาชม เข้ามาชมมาเที่ยว ร้านดอกจาน เข้ามาชมมาเที่ยว ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับเด้อ ฝากช่องน้อยๆ นะครับ ช่องน้อยๆ กล้องก็สิบ่ชัดปานใด ภาพก็สิสั่นจักหน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะ ฝากเนื้อฝากตัว กดติดตามนะครับผม กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ